สวัสดีค่ะชาวราศีมีน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2565 นะคะ ราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนค่ะ เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีนะคะ แต่จากการทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะจ๊ะก็อาจจะไม่ได้เป๊ะปังอลังการเจาะลึกเหมือนกับที่คุณมาดูดวงส่วนตัวค่ะทำใจให้สบายๆในการชมคลิปนะอยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ค่ะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาดูกันใหม่แล้วขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ต้องบอกว่าโดยภาพรวมของชีวิตของชาวเมษรู้สึกคุณมีความสุขขึ้นนะคะไพ่9ถ้วยค่ะ สบายๆนะคะ ผ่อนคลายนะคะ บรรยากาศความตึงเครียด ความวิตกกังวล ความแพนิค อะไรหลายๆอย่างเหมือนคุณเองสามารถจัดสรรเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณเองกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการปรับตัวปรับ balance ปรับสมดุลนะคะ หรือบางคนก็เหมือนกับว่าคิดไปมันก็เหมือนจะมีแต่ความเครียดวิตกกังวลไปเปล่าๆถ้าคุณมีเรื่องอะไรอยู่ในใจนะคะ คุณก็รู้สึกว่าทำเหมือนกับสนุกกับชีวิตอยู่กับปัจจุบันเนี่ยจะดีที่สุดนะ แล้วเดือนนี้นะคะด้วยพลังงานของดวงดาวเริ่มปรับขยับปรับดีขึ้นนะคะส่งผลต่อภาพรวมชะตาชีวิตของชาวมีนค่ะ ความสุขมากขึ้นนะคะ ความเหนื่อยยากเหมือนกับคุณเริ่มจัดสรรได้ดี เริ่มคลี่คลายลง ปัญหาต่างๆที่มีได้รับการแก้ไขนะคะ จัดสรรจัดการไปได้ค่ะ แต่เดือนนี้สิ่งที่โดดเด่นนะคะคือความเด่นของคุณนะคะ เป็นเดือนหนึ่งที่เขาเรียกว่าโอกาส หรือว่าช่องทางต่างๆ จะมีกลับเข้ามาค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของการเงินนะคะเรื่องราวของการเงินเพราะได้ไพ่10เหรียญเลยนะ แล้วก็ได้ไพ่มือถือเหรียญด้วยนะคะ ต้องบอกว่าด้วยหลักๆแล้วเนี่ยใครที่ทำอาชีพอะไรอยู่เนี่ยรายได้ก็จะมาจากรายได้หลักนะ แต่ว่าถ้าใครมีอาชีพเสริมก่อนหน้านี้ถ้ามันเคยเงียบซบหรือว่าอืดๆไปเนี่ยช่วงนี้เขาเรียกกลับมานะคะ การเงินถือว่าอู้ฟู่เพิ่มขึ้นมามากขึ้นเลยนะ โอกาสโชคลาภแห่งการเงินนะเขามีเข้ามานะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับตัวแทนนายหน้านะคะ ค้าขายหรืองานที่เกี่ยวกับพวกที่ดินอสังหาริมทรัพย์เนี่ยช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะให้คุณให้โชคกับคุณด้วยค่ะ มีโอกาสได้เงินจากสิ่งเหล่านี้นะคะยวดยานพาหนะอสังหาริมทรัพย์ หรือหลายท่านหลายคนก็อาจจะโอเค อาจจะหมดเงินไปเกี่ยวกับขยับขยายเปลี่ยนแปลงซ่อมแซมต่อเติมหรือว่าซื้อใหม่ แต่เหมือนพอมาทำแล้วมันก็เหมือนเป็นการลงทุนเพื่อตัวเองนะคะ ก็ถือว่าดีต่อใจด้วยนะ หรือบางคนอาจจะเป็นการลงทุนเกี่ยวกับของแบบนี้นะคะ ถือว่าจะส่งผลกับไรให้กับคุณได้ในอนาคต มีโอกาสหยิบจับเงินด้วยนะคะ เงินใหญ่เงินก้อนเงินที่ได้รับการสนับสนุนจากครอบครัวก็ได้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเงินแบบลับๆนะคะ เดือนนี้อาจจะได้จากความเสน่หาด้วยก็ได้นะ ที่สำคัญที่สุดนะคะต้องบอกว่ามีโอกาสเขาเรียกมีโชคลาภนะอาจจะมีโชคลาภฟลุกๆอะไรเข้ามานะคะโชคลาภจากการเสี่ยงคุณรอเงินอะไรอยู่ก็แล้วแต่เนี่ยเดือนนี้ต้องบอกว่ามีเกณฑ์เข้ามานะคะทำให้เดือนนี้ภาพรวมการเงินของชาวมีนบริหารจัดการได้เป็นไปในทิศทางที่ดีมากๆทีเดียวนะคะหรือแม้กระทั่งใครอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจธุรกรรมสถาบันการเงินต่างๆขยายวงเงินหา คู่ค้าคู่สัญญาเพิ่มหุ้นส่วนเพิ่มเนี่ยช่วงนี้ก็ถือว่าจะได้เข้ามาด้วยค่ะภาพรวมของการงานนะคะการงานถือว่ายังเป็นไปด้วยดีขยับขยายไปตามงานที่คุณดำเนินอยู่นะคะส่วนใครรอข่าวอะไรเรื่องงานไว้นะคะเขาเรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะสมหวังหรือจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในเรื่องราวของการงานนะคะก็ มีสิทธิ์เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยค่ะ แต่เดือนนี้อาจจะต้องเป็นเดือนหนึ่งที่อาจจะ เขาเรียกว่า กล้าคิดกล้าทำนะคะกล้าเปลี่ยนแปลงนะคะบางคนอาจจะมีการหาอะไรในรูปแบบใหม่ๆเข้ามาเพื่อปรับปรุงเกี่ยวกับธุรกิจการงานเพื่อจะทำให้มันสอดคล้องกับตลาดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้อีกสักนิดนึงนะคะปัญหาอุปสรรคนะคะต่างๆนะคะใครมีปัญหาดราม่าอะไรอยู่นะคะกับสภาพแวดล้อมต่างๆถือว่าคุณจะสามารถจัดสรรแล้วก็เคลียร์ไปได้นะคะภาพรวมของชีวิตเรื่องงานกับเงินไม่ค่อยมีปัญหาอะไรค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเด่นชัดที่ว่ารู้สึกว่าเห็นว่ามีพลังงานดีๆเข้ามาค่ะคือเรื่องราวของความรักนะคะสำหรับใครที่เป็นคนโสดเดือนนี้เขาบอกว่าความรักเนี่ยมีโอกาสนะคะสะดุดรักเข้ามาได้เลยเพราะมีทั้งไพ่ The Lover ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็ไพ่ King of Cup อาจจะมีใครสักคนโดยเฉพาะคนที่อาจจะมีวัยมากกว่าคุณนะคะเข้ามาส่งมอบความรักความปรารถนาดีให้กับคุณด้วยค่ะบางคนอาจจะเข้ามาในสายอุปถัมภ์ค้ำจุนเกื้อหนุนนะคะมันมีเข้ามาอาจมีโอกาสได้พบสายเปย์ในช่วงเดือนนี้ด้วยแต่เขาอาจจะมีวัยอะไรที่ต่างจากคุณหรืออีกแง่หนึ่งนะคะก็อาจจะดูนิดนึงนะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า แต่ก็ต้องระวังประเภทมันจะดึงดูดคนที่โสดไม่จริงเข้ามาด้วยนะคะแต่ว่าเหมือนจะเข้ามาก็จะพยายามเข้ามาดูแลอะไรกับเราเนี่ยแหละค่ะอันนี้ไพ่มันขึ้นมาเป็นไปในลักษณะเป็นแบบนี้นะส่วนใครนะคะที่กำลังจะตัดสินใจหรือตัดสินใจไปเรียบร้อยแล้วว่าจะ move on เดือนนี้เหมือนคุณทำได้สำเร็จแล้วนะคะ move on จากสิ่งเก่าๆนะคะเพื่อไปสู่สิ่งใหม่ๆที่ดีกว่านะคะหนทางในเรื่องราวของความรักนะคะภายภาคหน้าคุณอาจจะเจอใครยังไงไม่รู้แต่คนที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องการตัดออกจากชีวิตคุณจะทำได้สำเร็จค่ะแล้วสิ่งที่คุณคิดนะคะงวดนี้นะคะก็จะไม่มีคนเก่าๆพลังงานเก่าๆหรืออะไรก็แล้วแต่มาทำให้คุณหวั่นไหวได้อีกค่ะเหมือนกับคุณเลือกแล้วนะคะซึ่งจะไปสู่หนทางข้างหน้าที่จะก้าวเดินต่อไปค่ะเดือนนี้มันพลังงานชาวมีนอาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วเข้ามาหาคุณด้วยก็ได้นะแม้กระทั่งตัวคุณเองถึงคุณจะมีคู่อยู่แล้วบางคนยังอยากจะมาจีบมาแอลคุณเลยค่ะมันเป็นไปในลักษณะเป็นแบบนี้นะคะใครหวังความก้าวหน้าในเรื่องราวของการงานอะไรไว้ใครที่เคยรู้สึกว่าการงานเราเหมือนเราเคยถูกดองอะทำไมไอ้ตรงนั้นมันควรจะเป็นของเราตำแหน่งนี้มันควรจะมาเป็นของเรามีคนปาดหน้าเค้กไปตลอดงวดนี้นะคะสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำลงไปนะคะ ต้องเรียกว่ากำลังจะส่งผลนะคะมาจากการวางตัวของคุณด้วยนะเพราะคุณเองก็เหมือนกับพยายามปล่อยผ่านนะเรื่องดราม่าต่างๆอะไรที่เป็นปัญหาดราม่าไม่ล่อเป้านะคะบางทีการวางตัวของคุณและความขยันขันแข็งของคุณก็ส่งว่าโอกาสจังหวะมันมาสู่ตอนนี้มันมาสู่คุณแล้วล่ะค่ะถึงอาจจะมีคู่แข่งขันบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่แต่ต้องบอกว่าคราวนี้นะคะไม่น่าพลาดไปจากชาวมีนกับสิ่งที่คุณรอเอาไว้ในเกี่ยวกับความก้าวหน้าในชีวิตของคุณนะคะต้องบอกว่ามันสมองสองมือของคุณสิ่งที่เราควบคุมได้โดยตัวตนของเราเนี่ยเขาเรียกว่า สิ่งที่คุณรอคอยไว้นะคะก็เริ่มจะกลับเข้าที่เข้าทางแล้วล่ะค่ะใครอยากจะเริ่มต้นขยับขยายอะไรในช่วงนี้นะคะบางคนอยากจะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มศักยภาพตัวเองพัฒนาตัวเองจัดไปทำได้เลยค่ะแล้วก็คุณไม่ต้องลังเลนะคะว่าจะทำสำเร็จไหมบางคนจะไปเรียนต่อจะกลัวจะเรียนจบไหมคือไม่ต้องกังวลเลยค่ะถ้าคุณมุ่งมั่นนะคะรับรองสิ่งที่คุณหวังไว้สำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ก็นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของชาวราศีมีนนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าในเดือนนี้จะเป็นเดือนที่สบายๆแก่คุณดีต่อใจนะมีดวงการเดินทางท่องเที่ยวนะคะคว้าหาความสุขให้กับตัวตนของคุณเองด้วยแล้วเดือนนี้จะเป็นเดือนนึงที่คุณจะมีพลังงานความมั่นใจมากเป็นพิเศษอะ ชวนใครไม่ไปไม่สนไปเองอะไรอย่างเงี้ยคือกล้าที่จะทำอะไรที่แบบนอกกรอบเดิมๆหลุดจาก safe zone เดิมๆเพื่อไปเปิดโลกทัศน์ใบใหม่นะคะเพื่อไปหา passion ใหม่ๆแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับตัวตนของคุณค่ะก็ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ